สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลั๊กไฟยี่ห้อนาโนนะครับ ผมได้สั่งมามาจากร้าน TikTok นะครับ หากใครสนใจ สินค้าที่จะไป ดี ไอ วาย ปลั๊กไฟที่บ้านนะครับ ผมจะปักตะกร้าไว้นะครับ เรามาดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ผมสั่งมานะครับ วันนี้สั่งมาเฉพาะปลั๊กนะครับ ส่วนสายไฟแล้วก็ ฟิวส์ต่างๆ ผมสั่งมาแต่เจ้าของไม่มานะครับ อันนี้เป็นปลั๊กนะครับสามรูก็มีฉากด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้ากากนะครับ หน้ากากกล่องไฟนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำ คลิปลงคลิปในการประกอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากใครสนใจอุปกรณ์ ดี ไอ วาย ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟสายไฟฟิวส์ต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ตามที่ร้านที่ผมได้ปักตะกร้าไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา ลงคลิปในส่วนของการประกอบ เข้ากับสายไฟ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์ให้กับเพื่อนท่านท่านอื่น ได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ